ครับ คือว่าไอ้ศาสนาเนี่ยอาตมาก็เคยได้ยินเขาว่าแปลว่าคำสั่งสอน ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ศาสนาเนี่ยแปลว่าคำสั่งสอนตอนนี้ไอ้ศาสนาที่บูชาไฟบูชาอะไรต่ออะไรกันนั่นมันจะสั่งสอนก็ได้ยังไง
ไม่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 ใช่ครับ
ไอ้พวกไฟอะไรนะ
คือว่า คำว่าศาสนานี่เป็นภาษาบาลีแปลว่าคำสั่งสอนในหนึ่งแปลว่าข้อปฏิบัติในหนึ่งศาสนานะฮะแปลว่าข้อปฏิบัติในหนึ่งแปลว่าข้อข้อข้อธรรมซึ่งสามารถชำระกิเลสอีกในหนึ่งแปลได้สามนัยยะ ส่วนศาสนาบูชาไฟบูชาลิงนั่นน่ะเขาเรียกว่า religion religion ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า religion ซึ่งพอมาแปลงแปลงเป็นไทยแล้วคนไทยเราคนแต่งคนที่บัญญัติศัพท์ ศาสนามาแปลคำว่า religion มันถึงยุ่งอย่างนี้ ความจริงพวกบูชาลิงบูชาไฟน่ะเป็น religion เราไม่ถือว่าเป็นศาสนา แม้แต่ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามนี่เราก็ไม่ถือว่าเป็นศาสนาเราถือว่าเป็น religion religion เพราะฉะนั้นใครมาบอกว่าพุทธศาสนานี่ไม่เป็น religion เราบอกขอบคุณถูกแล้วศาสนาพุทธไม่ใช่ religion นะศาสนาพุทธเป็นศาสนาในตัวของศาสนาเองตอนนี้เนื่องจากว่าคำว่าภาษาไทยมาแปล religion เป็นศาสนาเสียแล้วมันก็เลยปนเปอย่างที่ว่าอย่างที่อย่างที่ท่านสงสัยนี่แหละครับว่าทำไมถึงศาสนาบูชาไฟกลายเป็นศาสนาขึ้นมาได้แต่ว่าความหมายคำว่าศาสนาต้องจำกัดอย่างนี้หนึ่งเป็นคำสั่งสอนสอง สามารถชำระล้างกิเลสนี่นี่สามเป็นข้อปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นกิเลสจึงเป็นลักษณะของศาสนาแท้ บุคคลผู้นับถือศาสนาอื่นบอกบอกจากบอกนอกจากศาสนาพุทธแล้วจะจัดเขาเหล่านั้นเป็นจำพวกมิจฉาทิฏฐิได้ไหม ถ้าเช่นนั้นก็เรียกว่าเขาตายแล้วต้องตกนรกทั้งหมดเพราะเห็นผิดจากทางพุทธศาสนาหรืออย่างไร สองตัปปะโกลาหลพุทธโกลาหลและจักรวรรดิโกลาหลที่กล่าวไว้ในตำนานบางเรื่องหมายถึงอะไร อาข้อแรกนี่นะ พุทธศาสนานี่นะแตกต่างกับศาสนาอื่นหมดถ้าศาสนาอื่นใช่ครับใช่ ถ้าแกไม่ไม่นับถือศาสนาของฉันถึงแม้แกจะเป็นคนดีทำดีคิดดีพูดดีแกเป็นมิจฉาทิฏฐิตายแล้วตกนรก พระเจ้าให้ฟังเสียงไม่ฟังแต่จะมาเถียงพระเจ้าว่าฉันไม่เคยทำผิดนี่ฉันคิดดีพูดดีทำดีแกทำผิดอยู่ข้อหนึ่งคือแกไม่นับถือฉันอ่ะ นี่แหละเป็นความผิดของแกข้อที่แกไม่นับถือฉันเนี่ยผิดมหันต์ละเพราะนั้นตายหน้าที่แกจะไปคือนรกทางเดียวทางอื่นไม่มีทาง ศาสนาเทวนิยมเป็นอย่างนั้นนะ แต่พุทธของเราน่ะไม่เป็นอย่างนั้นเลย เราไม่ถือเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าตราบใดเขาเชื่อเรื่องกรรมกฎของผลแห่งกรรมไม่เป็น เป็นกรรมวาทีวิริยะวาทีแล้วไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เป็น ถึงแม้ไม่นับถือพระรัตนตรัยก็จริงแต่ถ้าเป็นกรรมวาทีวิริยะวาทีเชื่อว่าผลของกรรมดีมีผลของกรรมชั่วมีแล้วไม่ทำกรรมชั่วทำแต่กรรมดี พุทธศาสนาไม่ถือว่าคนนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิแม้ไม่ได้เป็นชาวพุทธ โปรดรับรู้ไว้ด้วยข้อนี้สำคัญมากเราจะไปเผยแผ่เราเขาถามว่าพุทธศาสนาดีกว่าศาสนาฝรั่งอย่างไรเรายกข้อนี้มาอ้างได้เลยบอกว่าศาสนาพุทธน่ะเป็นศาสนาแห่งเสรีภาพ เราตัดสินคนว่าคนดีขึ้นคนชั่วด้วยการกระทำไม่ใช่ตัดสินเขาที่วรรณะหรือที่ศาสนาที่เขานับถือถึงแม้ท่านจะไม่นับถือพระของเราเลยแต่ถ้าท่านเป็นสาธุชนเชื่อเวรเชื่อกรรมแล้วสวรรค์ท่านก็ได้ไปเพราะที่ท่านจะไปสวรรค์นะไม่ใช่เพราะพระพุทธเจ้าฉุดท่านขึ้นนี่ท่านต่างหากทำตัวท่านขึ้นไปเองคือทำกรรมดีในขณะเดียวกันที่ท่านตกนรกพระพุทธเจ้าก็เลยมาฉุดท่านฉุดขาท่านลงไปในลงนรกท่านต่างหากว่าที่ทำตัวท่านเองลงไปในในนรกคือทำกรรมชั่ว เพราะฉะนั้นเราจะหาศาสนาที่ให้ความยุติธรรมแก่คนได้จากไหนนอกจากในพุทธศาสนานี่ อันนี้เป็นเป็นข้อสำคัญ พุทธเจ้ายังพูดเลยบอกภิกษุทั้งหลาย ศาสดาสุเนตศาสดาอรกะศาสดา เป็นศาสดาก่อนพุทธกาล ท่านเหล่านี้เป็นกรรมวาทีวิริยะวาที ใครไปทำอันตรายท่านเหล่านี้นะตายแล้วก็ไปอเวจีเป็นที่ไปจะป่วยกล่าวไปยายจะมาทำร้ายพระอรหันต์ให้ตายอ่ะจะป่วยกล่าวไปยายว่างี้นี่ก็ยอมรับแล้วว่าอย่าอย่าว่าแต่ไปทำอันตรายคนมีศีลในศาสนาพุทธเลยแม้แต่ไปทำอันตรายคนมีศีลมีธรรม นอกศาสนาก็ต้องไปเสวยวิบากกรรมตามสมควรแก่ทิฏฐานุคติของเขา เพราะฉะนั้นในศาสนาพุทธนี่ยุติธรรมที่สุดแล้วตัดสินคนด้วยกรรมไม่ใช่ด้วยทิฏฐิด้วยกรรม ด้วยกรรมกระทำเขานะ คราวนี้ นี่มีประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งในประเด็นในข้อที่ว่า จะปฏิบัติธรรมเพื่อรู้นิพพานอันนี้อันนี้สำคัญอันนี้ฟังให้ดีนะอันนี้ ถ้าในกรณีที่บอกว่าคนนับถือศาสนาอื่นไปนิพพานได้ไหมแล้วคนนับถือศาสนาอื่นเห็นว่าสวรรค์ของพระเจ้าเขาเป็นนิพพานน่ะเป็นมิจฉาทิฏฐิไหมถ้าตั้งปัญหาถามอย่างนี้แล้วก็ตอบได้เลยเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเห็นว่าสวรรค์เป็นนิพพานแล้วเป็นมิจฉาทิฏฐิ อ่าอันนี้เป็นเป็นแท้ถ้าเห็นว่าจะไปนิพพานได้โดยวิธีการอ้อนวอนอ้อนวอนพระเจ้าอย่างนี้ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิในทัศนะของพุทธศาสนานะ เพราะพุทธศาสนาถือว่าอื่นจากมรรคมีองค์แปดแล้วไม่มีทางไปนิพพานได้ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นจะต้องมีสัมมาทิฏฐิในองค์มรรคเป็นหัวหน้าคือเห็นปัญญาเห็นอริยสัจสี่ ถึงจะไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิถึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิแท้ต้องว่าแยกประเด็นกันว่าถ้าเขาถามบอกว่าจะขึ้น